สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ก็ ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ไม่ได้มา ไลฟ์หรือว่าไม่ได้ลงคลิปวิดีโอ ก็ ช่วงนี้ ยังไงก็ช่วย ดูแลตัวเองนะครับ ไม่มีใครที่จะช่วยตัวเราได้ดีเท่าตัวเราเอง สำคัญที่สุดคือครอบครัวนะครับ ช่วยกันนะครับ ดูแลซึ่งกันและกันนะครับ
จร1ว2ครับ
ป้องกันได้ป้องกันนะครับ ก็ EP นี้คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับ ตอนแรก ก็ว่าจะ เลื่อนการออกรางวัลไปนะครับ มีผู้ไปร้อง
จ 150แล้วนำชุดกันฝนขึ้นมาด้วยนะครับ
ว่าให้เลื่อนการออกสลากงวดวันที่1ออกไป แต่ว่า สุดท้ายก็คือออกตามปกตินะครับสำหรับแนวทางนะครับของ งวดนี้นะครับ ถ้าบอกเป็นตัวเลขเลยก็เดี๋ยวมันจะผิด กฎหมายนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ได้มอมเมา คือมี คนที่ติดตามผม เม้นกันเข้ามาขอเข้ามาว่าไม่เห็นลงหวยไม่เห็นลงเลขให้เลยนะครับ ก็มาจัดเป็นคลิปนี้ให้เลยรวมไว้ให้ในคลิปนี้สำหรับแนวทางหวย รัฐบาลงวดวันที่1สิงหาคม 2564 นะครับ เอาไปลองลุ้นกันดูนะครับ ตัวแรกนะครับนี่ครับ นะครับตัวที่1นะครับ นี่คือตัวที่1ส่วนตัวที่2นะครับนี่คือตัวที่2นะครับส่วนตัวที่3นะครับ ส่วนตัวที่4นะครับตัวที่5ส่วนตัวที่6นะครับ เอาไป6ตัวเลยนะครับไปลองลุ้นดูนะครับ คำเตือนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อนะครับ สนับสนุนการ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวเลขตัวแรกนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวที่2นะครับ ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5ตัวที่6นะครับ นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้นะครับ ผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีรวยๆปังๆนะครับ สวัสดีครับ